สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะ ทุกวันต่อไปค่ะเป็นช่วง Pick a Card ดวงรายวันนะคะ ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2563 นะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์และก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างเนาะโอเค มาแนะนำไพ่ก่อนนะคะ อันนี้กองที่1นะคะ ชุดนี้กองที่2ค่ะ และสุดท้ายชุดนี้กองที่3นะคะ เดี๋ยวขอให้ทุกๆคนนะคะ ตั้งสมาธินะ แล้วก็นึกไว้ในใจนะคะ หรือว่าจะพิมพ์บอกตรงนี้ก็ได้ เลือกกองที่เป็นกองของเรานะ นึกไว้ในใจ กอง1กอง2กอง3โอเค วันนี้เรามาดูกันที่กองที่มีคนบอกมาแล้วนะคะ กองที่1นะ เดี๋ยวเริ่มกันที่กองที่1นะคะ มาดูกันการงานกองที่1ว้าวพรุ่งนี้นะคะขึ้นเดอะซันมาเลยนะคะพรุ่งนี้ในเรื่องของการงาน มีคนสนับสนุนช่วยเหลืออยู่นะคะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะในเรื่องของการงานนะคะ จะติดต่อ เจรจาธุรกิจอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะพรุ่งนี้มีพลังในการทำงานมากเลยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะพรุ่งนี้ในเรื่องการงานส่วนการเงิน ขึ้น The Star มานะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่มีความหวังในเรื่องของการเงินอยู่นะเพราะว่าการงานเราค่อนข้างที่จะดีแล้วแล้วก็เราก็มีความคาดหวังหรือว่ามีความหวังที่ว่าการเงินที่จะได้รับมาเนี่ยจะดีตามไปด้วยนะคะเขาเรียกว่า มีโอกาสที่จะได้รับ ตามที่เราต้องการนะโอเค ในวันพรุ่งนี้นะคะในจ็อบงานนั้นส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ว้าวขึ้นมา4ไม้เท้านะคะความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่น่าจะมาจากการ หมายถึงว่าถ้าเกิดคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่มีความสัมพันธ์ที่ดีๆกับเพื่อนร่วมงานนะคะ คนที่อยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยนะคะก็คอยดูแลช่วยเหลือกันนะส่วนคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะก็ได้รับการสนับสนุนการ support จากคนในครอบครัวนะมีกำลังใจในการทำงานค่ะส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะ ขึ้นมา The Emperor ค่ะ เขาบอกว่าให้เรา เหมือนกำหนด ชีวิตของเราเองนะคะเราทำทุกอย่างตามความรักความชอบของเรานะเหมือนเขียนบทด้วยตัวเองแล้วก็เล่นไปตามบทที่เราเขียนนะคะ บางทีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไม่ควรที่จะให้ใครมาควบคุมหรือกำกับเรา บางทีเราต้องเชื่อในเขาเรียกอะไรเชื่อในเสียงข้างในของตัวเองนะ แล้วทุกอย่างมันจะไปได้ด้วยดีนะคะมีความมั่นใจในตัวเองนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ ต่อไป กองไหนเอ่ย กองที่1ไปแล้วนะคะต่อไปกองที่2นะคะ มาดูกัน การงานค่ะ การงานพรุ่งนี้นะคะเป็นเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนาะมันอาจจะต้องมีการเปรียบเทียบ ชั่งน้ำหนักนะคะดูความคุ้มค่าต่างๆนะว่าเราจะเลือกตัดสินใจไปทางไหนนะคะเพราะว่าทั้งสองอย่างหรือว่าเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจเนี้ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียก็ให้ดูความคุ้มค่ามากที่สุดหรือว่าเป็นไปตามจุดประสงค์ของเรามากที่สุดนะคะในเรื่องของการงานเนาะให้มัน ถูกต้องตาม จริงๆอันนี้เป็นไพ่ของความถูกต้องด้วยเนาะยึดหลักความถูกต้องเป็นหลักนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินค่ะ การเงินขึ้น The Strength มานะก็ค่อนข้างมีความ เรียกว่าลำบากนิดนึงนะอึดอัดลำบากนิดนึงกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะแบบต้องใช้ลงทุนลงแรงใช้กำลังกายกำลังใจเยอะเหมือนกันแต่มันอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเรามีความตั้งใจใส่ใจกับมันมากน้อยแค่ไหน แล้วผลตอบแทนกลับมานั้นนะก็ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวกับความทุ่มเทที่เราให้ไปนะคะ ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ ขึ้นมาราชินีถือเหรียญนะคะอันนี้ก็คือมีความสุขนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เจอได้อยู่กับคนที่เรารักคนที่เราชอบนะคะแถมยังได้มีบางทีอาจจะได้มีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันนะคะอาจจะได้ของฝันของฝากอะไรด้วยนะมีของติดไม้ติดมือมา ให้แบบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขึ้นมา3ถ้วยนะก็คือ ในเรื่องของ มิตรภาพนะคะการเอื้ออาทรการมีน้ำใจการมีเมตตาต่อคนที่เขาเรียกว่า อะไรนะ ที่เด็กกว่าเราหรือว่าคนที่อ่อนแอกว่าเราอะค่ะถ้าเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือนะคะก็ให้เรา ให้การหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเขาไปนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบแทนเรากลับมาเหมือนกันเนาะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาให้กำลังใจกันนะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ